รักสุกงอมสิบปีแดนวรเวชขอแพตตี้แต่งงานแล้วคบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปีแล้วสำหรับคู่รักแดนวรเวชกับแพตตี้อังศุมาลินซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมานานมากๆแต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีจนช่วงหนึ่งตกเป็นประเด็นข่าวเมาว่าเลิกกันแต่สุดท้ายก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเพราะว่ายังรักกันดีเพราะว่าตารางที่แสนจะยุ่งทำให้เจอกันน้อยลงบ้างแต่ก็ยังคงเติมความหวานให้กันสม่ำเสมอและล่าสุดวันนี้ สิบสาม กันยายนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงคนใหม่ของวงการบันเทิงเมื่อวานนี้พี่แดนได้สวมแหวนคอสาวแพตตี้แต่งงานเรียบร้อยแล้วโดยทั้งคู่ก็ได้ประกาศข่าวดีผ่านสื่อโซเชียลส่วนตัวว่าแค่หนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็เพียงพอแล้วหัวใจถึงวันนี้แล้วหรอเนี่ยแต่งค่ะงานนี้ก็มีเพื่อนๆคนบันเทิงและบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียว